สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะวันนี้ก็มาพบกับยายจ่อยนะคะ และตรงนี้ก็เป็น สถานที่ปลูกผักของยายจ่อยเนาะ เออฝีมือยายจ่อยทำเองนะเนี่ยหรือเปล่า นี่เลยนะ ที่ปลูกผัก เอ่อยายจ่อยทำทำที่เอ่อสำหรับปลูกผักไทยใช่ไหม แล้วนี่เลย อ่ากำลังขึ้นเลยนะอุ๊ยลอดทางนี้ก็ได้จะได้เห็นชัดๆผักบุ้งจีนนะคะ พี่น้องค่ะผักบุ้งจีนของยายจ่อยกำลังขึ้นแล้วยายจ่อยทำในบ้านนะปลูกในบ้านแบบนี้เนาะ เออลองทดลองดูอ่ะผักบุ้งจีนนะคะผักบุ้งนาก็มีนี่กำลังขึ้นนะคะ พี่น้องค่ะ เนาะอืม ยายจ่อยก็นี่แหละปลูกอย่างนี้นะแล้วก็เนี่ย ยายจ่อยทำบ้านนะทำบ้านตรงนี้ก็เป็นพลาสติกนะสำหรับเอ่อปิดนะปิดให้มัน มีความร้อนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวให้ดูบ้านเต็มๆหลัง อ่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมอ่าจะเป็นโรงเรือนแบบนี้โรงเรือนเล็กๆนะ โรงเรือนเล็กๆเป็นฝีมือของยายจ่อยนะคะฝีมือยายจ่อยทำเอง เนาะ เราเวลานั้นเราก็ เปิดตรงนี้ออกใช่ไหม เปิดนี้นะ เปิดนี้ชึบ เปิดตรงนี้นะ ชึบชึบ แล้วเราก็รดน้ำใช่ไหม อ่ะ นี่ เนาะ นี่เลย ทำการรดน้ำ อุ้ยมันจะได้งาม นี่แหละเรายายจ่อยจะได้กินแล้วนะ นี่เลย อืม รดน้ำผักกับยายจ่อยนะนี่ ผักบุ้งจีน จะได้กินแล้วจะได้กินแล้วนะ ขึ้นนะปึ๊ก โรยซะแน่นตึกเลยล่ะ นะที่ยังไม่ขึ้นก็มีนะนี่นะ เนาะ นี่เลยกับวิธีการของยายจ่อยนะคะ เนาะนี่เลย ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนของยายจ่อยนะผักของยายจ่อยเองยายจ่อยทำเองทุกอย่างเลย นะทั้งบ้านทั้งไอ้นี่ด้วยเห็นไหม ยายจ่อยทำแบบนี้นะ อืม แล้วก็เอาพลาสติกคลุมนะคะพี่น้องค่ะเป็นวิธีการง่ายๆกับฝีมือยายจ่อยนะงานช่างงานช่าง โอเคเนาะ คลิปนี้ยายจ่อยขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละเล็กๆสั้นๆอยากอวดนะอยากอวดโรงเรือนนะโรงเรือนปลูกผักของยายจ่อย นี่เลยเดี๋ยวยายจ่อยรดน้ำอีกนิดนึงนะคะนี่เนาะ bye bye ค่ะพี่น้องติดตามคลิปต่อไปว่ายายจ่อยจะพาทำอะไรอีกนะพาทำอะไรอีกเนาะนี่ผักบุ้งจีนเนาะ bye bye ค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้ยายจ่อยนะคะ ทุกคนทุกท่านบ๊ายบายค่ะ